สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีเนาะมื้อนี้ก็ อากาศฝนบ่ตกพี่น้อง <laughs> อากาศฝนบ่ตกเป็นหยังคือหัวเพราะว่าเมื่อวานนี้อัน มื้อไป car boot sale ฝนมันตกเนาะฝนตกตั้งแต่ตีเท่าใดล่ะเมื่อคืนนี่ตี 2ตี 3ตี 4นี่ล่ะพี่น้องเมื่อวานนี่ฝนตกจนว่ามาฮอด7โมง8โมง7โมงกว่าพี่น้องบัดนี้มันก็ปล่อยๆเนาะ ข้อยก็ว่าโอ๊ยบ่ได้ไป car boot sale แท้ๆเขาว่าเนาะเพราะว่ามันพยากรณ์อากาศฝนสิตกเบิดมื้อนะเมื่อวานนี้พี่น้อง ข้อยก็เลยอันเอาไปเอามาสวยมามันก็พยากรณ์อากาศมันก็เลยเปลี่ยนเนาะก็เลยได้ไป ก็เปลี่ยนในที่นี้ก็หมายถึงว่ามันก็ยังครึ้มอยู่ฝนก็ยังตกลิ่นลิ่นอยู่นะพี่น้องเป็นละอองละอองลงมาจังซี่นะ ข้อยก็ขี่จักรยานไปพี่น้องเมื่อวานขี่จักรยานไปเทิงหนาว <laughs> เทิงหนาวเทิงลมก็อุตส่าห์ไปเนาะ คนมาขายก็บ่หลายดอกพี่น้องรถประมาณ 30คันนี่ล่ะคันแม่นจำบ่ผิดเนาะประมาณรถ30คันนี่ล่ะ ส่วนมากก็สิมีแต่คนที่เขามาขายประจำประจำอยู่แล้วนะพี่น้องมาขายมันก็เลยบ่ค่อยได้ของหลายปานใดนะพี่เมื่อวาน เทิงเมื่อยเทิงหยังเนาะเขาก็ได้ชุดว่ายน้ำมาชุดหนึ่งบ่5ปอนด์แล้วก็ ค่าเข้านั้น6ปอนด์พี่น้องค่าเข้านั้นแพงแฮง แพงแฮงในที่นี้หมายถึงมื้อที่บ่ได้ของอะนะพี่น้องก็คือสิแบบ ไอ้ถือว่าออกกำลังกายไปอันช้อปปิ้งละกันจังซี่เนาะก็ได้ชุดว่ายน้ำมาชุดหนึ่ง5ปอนด์แล้วก็ ได้น้ำหอมพี่น้องเวลาวองมา ไอ้2ปอนด์ตัวนี้พี่น้อง2ปอนด์ ของแท้มันบ่คือของปลอมหรอกพี่น้องของแท้มันสิมี ตาอยู่หม้องนี้มันก็สิเป็นนิดๆนะพี่น้องนิดๆก็คือแบบละเอียดละเอียดแน่จักหน่อยจ้ะ ของปลอมมันก็สิคันบางเทื่อมันมีมันก็สิตัวใหญ่ๆเขียนบ่งามจังซี่เนาะรายละเอียดก็บ่ครบจังซี่เนาะ ตัวนี้ก็2ปอนด์ มันก็ได้ร้านเก่านั่นล่ะอันนี้ก็2ปอนด์พี่น้องย่างลบไปลบมาลบมาก็ลบไปบ่ได้หยังจักอย่าง ย่างประมาณตั้งแต่10โมง10โมง15นี่ล่ะจนว่าเที่ยงจนว่าบ่ายเนาะพี่น้องก็บ่ได้หยัง อันนี้ก็2ปอนด์พี่น้องได้น้ำหอมมา2ปอนด์ก็สิ80บาทนั่นแหละไป แล้วก็ได้นาฬิกา นาฬิกาน่ะมันมีหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าหังเลือกมาแบบ แต่ยี่ห้อยี่ห้อเนาะก็ส่งใหม่เติบอยู่พี่น้องตัวนี้นะ คาซิโอเนาะตัวนี้แบบ ใหม่เลยนะ คาซิโออันข้อยซื้อมาสองอันพี่น้องคาซิโอสีทอง กับคาซิโอสีเงินแบบเดียวกันเลยพี่น้อง อัน15ปอนด์แล้วว่ะสองอัน15ปอนด์15ปอนด์ก็สิประมาณเท่าใดล่ะ10ปอนด์ก็460เนาะตอนนี้อันเงินมันขึ้นเนาะ460 600 700 700นี่ล่ะพี่น้องประมาณ700สองอัน700วันนี้ก็ได้ต่างหูพี่น้อง ต่างหูอัน50 p บ่ตัวนี้50 p เป็นต่างหูเนาะ แล้วก็เป็นแหวน แหวนเงินเนาะ แล้วพี่น้องแนวข้อยได้ก็สิมี <laughs> ซ้ำนี่นะ ได้ซ้ำนี่อีหลี ข้อยละเงิดนะพี่น้อง ปกติมันได้แบบหลายอะนะ อันนี้ได้มาสี่ห้าอย่างอะนะพี่น้อง ได้มาห้าอย่าง หั้นละเนาะ กะสำหรับแม่ย่ากับเจสสิก้ากะ เอ้ย กับแมทธิวกะไคแน่ละเนาะพี่น้อง เมื่อวานแมทธิวก็ไปโรงเรียน ก็ยังเป็นแผล ก็ยังเจ็บอยู่ แต่ว่าก็ไปโรงเรียนอยู่นะ เมื่อวานกับมื้อนี้ก็สิไคแน่เติบเนาะ แล้วก็แม่ย่าลาวโทรไปหาลาว ลาวก็ว่าลาวดีขึ้นแล้ว แต่ว่าลาวก็ยังเจ็บเนื้อปวดตัวอยู่จั่งซี้เนาะ ก็ท่าเบิ่งนะ ก็คอยสอบถามลาวอยู่เรื่อยๆ อยู่ดอก แม่ย่าก็ได้เนาะ ถึงจะอยู่ไกลกัน แต่ว่าซุมื้อนี้มันมีอันโทรศัพท์โทรหากัน ไอ้เฟซ ไอ้หยังล่ะ เมสเซนเจอร์จั่งซี้เนาะ มันก็เลยบ่ค่อยได้ห่วงปานใดเนาะพี่น้องเนาะ อันนั่นละ ข้อยก็สิไปปลุกลูกชายหล้าข้อยไปโรงเรียนพี่น้อง ตอนนี้ก็ 7 โมงแล้วเนาะ อัน เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง มีหยังดีๆ สวยๆ งามๆ สิมาเว้าให้ฟังเนาะ มื้อนี้ก็มาอัปเดตเรื่องแม่ย่าแหน่ แล้วก็มาเอาของมาให้เบิ่งแหน่ พอได้หายคิดถึงเนาะพี่น้อง ส่วนเจสสิก้าก็กำลังม่วนในการท่องเที่ยวอยู่เนาะ เมื่อวานนี้เธอว่าเธอไปเที่ยวไอ้สวนดอกไม้นะ สวนดอกไม้กับผู้บ่าวเพิ่น เอาล่ะเนาะ เอาล่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า มีหยังดีๆ สวยๆ งามๆ สิมาเว้าสู่ฟังนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ